มีความสุขชานมไข่มุกกระบอก มีความสุขเป็นร้านชานมไข่มุกรูปแบบใหม่ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติ แพคเกจจิ้ง และรูปแบบร้าน ที่ต่างสร้างจุดเด่นและเพิ่มจุดแข็งให้แก่แบรนด์ มีความแตกต่างอย่างชัดเจน โดยร้านมีความสุขมีเอกลักษณ์ของรสชาติเฉพาะตัว กลิ่นที่หอม รสชาติที่แตกต่าง จึงจะทำให้เกิดความพึงพอใจแก่ลูกค้าสูงสุด ที่จะทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำและพูดกันปากต่อปาก ในส่วนของเมนูมีทั้งหมด 14 เมนูใน 4 ซีรีส์หลักๆ ได้แก่ มีความสุขซีรีส์ ซึ่งเป็น signature ของทางร้าน ชาซีรีส์ ชาผลไม้ซีรีส์ และนมสดลาเต้ซีรีส์ ทุกเมนูล้วนคิดค้นมาอย่างพิถีพิถัน โดยในเมนูเหล่านี้ล้วนเป็นเมนูทางเลือกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ นม น้ำผลไม้ หรือแม้แต่ผู้ที่รักสุขภาพก็มีมาให้เลือก เรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกเพศ ทุกวัย ทุกไลฟ์สไตล์ และในเรื่องของระดับความหวานก็ยังมีระดับความหวานให้เลือกถึง 5 ระดับความหวาน มาให้ผู้บริโภคได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นหวานมาก หวานปกติ หวานน้อย หวานน้อยมาก หรือไม่หวานเลย ใบชาทางร้านได้คัดสรรจากแหล่งวัตถุดิบชั้นนำที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อที่จะนำมาปรุงแต่งให้ได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ ร้านมีความสุขได้นำกระบอกเพชรขนาด 400 มิลลิลิตร ที่ผู้บริโภคสามารถนำกระบอกกลับมาใช้ซ้ำหรือนำไปใช้ต่อได้ อีกทั้งทุกกระบอกมีการปิดด้วยฝาฟอยล์ซีลอีกชั้นเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภค นอกจากจะดูดี ดูเด่น ดูสะดุดตาแล้ว ยังเป็นการรณรงค์ในเรื่องของลดโลกร้อน ลดขยะ และรณรงค์ในเรื่องของการรักโลกอีกด้วย อีกทั้งเรายังใส่ใจแม้แต่หลอดดูดถุงพลาสติกที่ทางเรานำมาใช้ ก็ยังสั่งผลิตขึ้นมาจากวัสดุที่ย่อยสลายได้เช่นกัน แพ็กเกจการลงทุนราคา 189,000 บาท ราคานี้รวมวัตถุดิบอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมขายกว่า 100 รายการ และเครื่องคิดเงินแบบฟรีไม่มีรายเดือน แต่ไม่รวมก่อสร้างและตกแต่งร้าน เปิดตัวพร้อมขยายแฟรนไชส์เพียง 6 เดือน มีสาขาแล้ว 34 สาขา ส่วนระยะเวลาคืนทุน 3 เดือนถึง 1 ปี ขึ้นอยู่กับทำเล พิเศษสุดๆสำหรับท่านที่สนใจเปิดร้านมีความสุข เพียงแจ้งมาว่ามาจาก SME สร้างอาชีพ รับส่วนลดพิเศษจากราคาปกติ 189,000 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 149,000 บาททันที สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 064-865-7887 Line ID @มีความสุข Facebook มีความสุข .official